เอาเรือน้อยจมไปเตี้ยมมา จมไปเตี้ยมมา ไปไหว้ตา ปลาวาฬเป็นอะไรดี ปลาวาฬเป็นอะไรดี ไปไหว้เต่า ปลาวาฬนอนลง แล้วกลิ้งไปกลิ้งมา กลิ้งไปกลิ้งมา กลิ้งไปกลิ้งไป กลิ้งไป พับไป พับไป เอากลิ้งไปกลิ้งไป เอากลิ้งไปกลิ้งไป กลิ้งไป เอาพลิกไปพลิกไป พลิกไปเร็ว เออพลิกไป เอากลิ้ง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 ไป เอากลิ้ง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 ไปทั่วเลย โอ้ ปาน ปานไม่อย่างนั้นไม่ไปทับเขา ไปไหว้เต่า ไปไหว้เต่า ปลาวาฬลุกขึ้น นั่ง แล้วก็พายพายพายแล้วก็แจวแจว พายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวแสนสนุกแสนสบายมานั่งสบายเรือแจวเย้ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ พายกลับอันนี้ต่างคนต่างไป นั่งเรียงแถวนั่งเรียงแถว มาแข่งกัน นั่งเรียงแถวเลย นั่งเรียงแถวเลย ไปเลย ไปเลย ลงเลย นั่งลง นั่งเรียงแถวแล้วพายแข่งกันนะ ไปโน่น มานี่มา มานี่ลงมา มานั่งตรงนี้ พายกับเพื่อนมา นั่งลง นั่งลง พายแข่งกันนะ ไอ้พวกนั้นไปหาที่นั่งตรงโน้น ไปหาที่นั่งตรงโน้น เร็ว ลงเพื่อน เพื่อนเขาจะพายแล้วพร้อมหรือยังคะ ยัง ยัง ไปพร้อมกัน ต้องให้คุณครูเริ่มสตาร์ทก่อน ไม่งั้นจะรู้หาคนชนะไม่ได้ เรือพร้อมหรือยังคะเรือ พร้อมหรือยังคะ ยัง One two three พายพายพายแล้วก็แจวแจวแจว พายพายพายแล้วก็แจวแจวแจว แสนสนุกแสนสบายมานั่งสบายเรือแจว เฮ้ ฟาว เพราะว่าปันกับเฟสฟาว ลุกขึ้นยืนเลยฟาวใช่ไหม นี่แก้มหอมกับศิลาเขาไม่ลุก กติกาคุณครูบอกว่านั่งพาย เอาไหม เอาใหม่ ห้ามลุก หันหน้าไปทางนี้ หันหน้าไปค่ะ มา หันหน้ามาปัน ปันเนี่ย เอามาเร็ว เอามานั่งทางนี้ มานั่งทางนี้ มาทางนี้ โน่น ไปหาที่นั่งก่อน โน่นเล็ก โน่น มุมโน้น ไป มานี่ ไอ้นิวตันมานี่ นิวตันมานี่ ไปโน่น อินเตอร์กับศิลาไปโน่น โน่น โน่น ไปมุมโน้น นั่งเข้าเพื่อน ตั้นถอยไปอีก จะแข่งกัน อินเตอร์ไปโน่น จะแข่งกัน อย่า โกง ฟังสิ ไม่ฟังครูจะรู้เรื่องไหม ฟังกฎกติกาก่อน วันนี้เราจะแข่งพายเรือ พายเรือต้องนั่ง แล้วก็ถดไป แบบนี้อย่างเดียว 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 ลุกขึ้นวิ่งได้ไหม ไม่ได้ ถ้าลุกขึ้นวิ่งฟาวล์ เห็นไหมเมื่อกี้แก้มหอมกับศิลาเขาไม่วิ่งเลย ปันกับเฟสเร็ว แต่ผิดกติกา เพราะว่าลุกขึ้นมา อ่ะการแข่งขันต้องรักษากติกา เพราะว่าเราแข่งกัน ไปถอยหลังไป
ครูหมดแรงแล้ว ครูหมดแรงแล้ว
นักเรียนพร้อมหรือยังคะ เสียงหายใจอยู่นั่นแหละต้องฟังสัญญาณนกหวีดนะคะถ้าปี๊ดมาเลยนะพายนะห้ามลุกวิ่ง ถ้าใครลุกวิ่งจะไม่ชนะเดี๋ยวคุณเราจะอยู่เส้นชัย ตรงนี้ เห็นหรือยังหลับตาหลับตาทำสมาธิก่อน หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆเตรียมพร้อมฟังฟังฟังต้องฟังสัญญาณก่อนยังต้องปี๊ดทีเดียวยาวๆยัง เย้โนปาลุกขึ้นวิ่งใช่ไหมคะเพื่อนๆเห็นปาลุกขึ้นวิ่งผิดกติกาอ้าวอันนี้ใครชนะแก้มหอมลุกขึ้นอ้าวแก้มหอมเป๊ะชนะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเก่งมากอย่างนี้ต้องรักษากติกาไม่งั้นเราจะแข่งขันกับใครไม่ได้ฟังต้องฟังด้วยคุณครูบอกแล้วว่านั่งกระโถดฟังยังไงอย่างนี้ไหมครูไม่ได้บอกอย่างนั้นเนาะนั่งลงเบาๆนั่งลงเบาๆนั่งลงเบาๆเบาไหมครับเบาไหมครับ
พอเยอะค่ะ
เอาแล้วครับสิตรงไหมครับโอ้โหเก่งเจ้านี่เป็นอะไรเจ้าเป็นอะไรวิ่งมาด้วยตรงตายตาวตามกันตายตาวตามกันตายให้ถึงลูกลาตายให้ถึงใบหูดึงหูสิดึงหูสินี่ทำไมมันนั่งเหมือนกันเลยดึงหูสิเอาดึงหูเบาๆดึงหูสิพูดดังก็ดึงเสียงดังดึงหูให้กลางให้หูกลาง อ้าปากให้กว้างๆ ลืมตาโตๆ แลบลิ้นยาวๆ แล้วก็กรี๊ดเสียงดังๆ Stop, stop. ฟังด้วย พยายามบอก stop อย่างนี้คือ stop อยู่ อย่า ไม่เอา หันหน้าหากัน ไปไกลๆ ครูแน่ อย่ามาใกล้หลาย ไปไกลๆ เออ นี่ มานี่ มาให้ใครจะส่งโค้กเอา เออ ใครเนี่ย เจ้านิวตัน นิวตัน คุณครูอยู่ทางไหน คุณครูอยู่ทางไหน อ่ะ ใครมีนิ้วโป้ง ขอดูหน่อยสิ เอาขึ้นมา โอ้ มีด้วย กี่ข้าง ศิลา มา ศิลามานั่งนี่ ศิลามานั่งนี่ นั่งลง รจนาขยับเข้ามาลูก โอเค เฟส เฟสมานั่งนี่ โอเค ปันถอยหลัง